ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ผู้ว่าเมืองปากน้ำเป็นประธานพิธีจุดเทียนมหามงคล เนื่องในวันเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565 ณ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ที่ศาลเจ้าหลวงปู่ไต้ฮงกงมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ 57/1 ถนนท้ายบ้าน ซอย 17 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายอเนกพงศ์คูณทรัพย์สินประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พลเอกบุญเกิดวาดวาดีประธานชมรมชาวสมุทรปราการ นายสุดใจจิรยาภากรประธานที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการ นายบุญเอี่ยมเตชะสำราญประธานกิตติมศักดิ์ถาวรมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นายธนกิจปิยะศิรินันท์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมเป็นประธานพิธีจุดเทียนมหามงคลเนื่องในวันเทศกาลตรุษจีน ประจำปี 2565 พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมเชิญธูปน้อมถวายเครื่องสักการะและถวายเครื่องบวงสรวงแด่องค์หลวงปู่ไต้ฮงกง ประกอบไปด้วยผ้าจีวรหลวงปู่ไต้ฮงกง แจกันดอกไม้ ซิ่วท้อ ส้มมงคล ขนมอีรวยทรัพย์ เจ๊ชาย ข้าวน้ำชา และขนมจับกิ้มมงคล สำหรับเครื่องสักการะคือเครื่องหมายแห่งการระลึกถึงความดีงาม หรือพระปฏิทานขององค์หลวงปู่ไต้ฮงกง เครื่องบวงสรวงเป็นเครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ของสาธุชนทั้งหลายที่ได้มากราบไหว้องค์หลวงปู่ไต้ฮงกง ซึ่งประกอบไปด้วยผ้าจีวรหลวงปู่ไต้ฮงกง แจกันดอกไม้ ซิ่วท้อ ส้มมงคล ขนมอีรวยทรัพย์ เจ๊ฉาย ข้าว น้ำชา และขนมจับกิ้มมงคล จากนั้นนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้กล่าวอวยพร แก่คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ และสาธุชนทุกท่าน เนื่องในเทศกาลตรุษจีนเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายอเนกพงษ์คูณทรัพย์สินประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ กล่าวคำอวยพรด้วยภาษาจีน พร้อมมอบประทีปโคมไฟให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการสำหรับอานิสงส์ของการถวายประทีปโคมไฟ คือเพื่อความสว่างไสวชีวิตเจริญรุ่งเรืองชีวิตไม่ตกอับมืดมน มีผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอเมื่อมีปัญหาก็จะพบทางออกเปรียบเสมือนมีแสงสว่างนำทางให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ยังได้มอบส้มมหามงคลให้แก่ประธานในพิธี ตลอดจนคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ และแขกผู้มีเกียรติเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลโดยบรรยากาศภายในงานนอกจากมีเด็กชายอัศววงศ์รัตน์ อัศรางชัย ได้รับรางวัล International Music Competition Art 12 and Country Talent Advanced District Culture Level 2 มาบรรเลงเพลงขลุ่ยจีน แล้วยังมีเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ มาเปิดซุ้มอาหารและน้ำดื่มไว้คอยบริการประชาชน ชาวไทยเชื้อสายจีนที่เดินทางมาร่วมทำบุญพระเก่ง และบริจาคเงินสมทบทุนซื้อที่ดินร่วมกับทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เนื่องในวันเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565 ในครั้งนี้ด้วย
และขณะนี้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญกุศลทุกท่านนั้นก็หลั่งไหลกันมา เข้าซุ้มหรือเข้าอุโมงค์นะครับในโซนนะครับเพื่อจะฉีดยาฆ่าเชื้อ
ได้มาทำงานตรงนี้นะครับเพื่อสังคมโดยเฉพาะนะพี่น้องทุกท่านครับเราเป็นกระบอกเสียงเป็นกำลังใจเป็นแรงสนับสนุนกองทุนให้นะครับคนละเล็กคนละน้อยเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับตรงนี้นั้นเป็นอันดับแรกนะครับและแจกออกไปเพื่อ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด